ตัวนี้เหลือสอง
ครับวันนี้ผมพาน้าๆมาที่ แมตช์ประจำปีของทางบ่อบัวไหลครับ หัวเชื้อที่ผมใช้นี่คือ หัวเชื้อ แฟมิลี่ ครับผม อืม ถึงขั้นตอนการวิธีผสมหัวเชื้อนะครับ
ขนมปังก้อนใหญ่ๆ เพื่อ จะจมันยากมาก
ตอนนี้เริ่มการแข่งขันแล้วครับ ไซส์ เอ วันนี้เป็นหนึ่งแปดศูนย์ครับผม เป็น
อ่ะตัวนี้สปอยดีเซลนะครับ สองสี่เก้าครับ ตัวนี้ของฝรั่งมาตานะครับ หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ของนะนะครับ สองห้าเจ็ดนะครับ ระดับนะครับลังท้ายสองหกสี่นะครับ ตัวนี้ของน้องโดมเอฟยู หนึ่งหกเก้า
อะไรนะ บอกแกไม่บ้างขอทาง ทำไม
ตัวนี้วิธีมาตานะครับ สองสองหนึ่งครับ
สองสองหนึ่ง สองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าเก้าสองห้าหก สองสี่แปด เอาแปลงว้าว ว้าวว้าวว้าว บ้าเลย
อย่าลงว่ะ
อย่าเยอะไป เยอะ
บอกโดยฝั่งนู้นปล่อยมา
ตัวน้อย
ประมาณห้านาที
โอ้สอยสองขึ้นนักกันเนี่ย
เดินเดิน
ไปเอาไปว่า
มาซ้ายนี่มาซ้ายนี่เดินมาทางซ้าย ใหญ่ละ
อืม
ใหญ่ละ
ตัวป้องกันใหญ่อ่ะ
ครับผมครับ เดี๋ยวผมนั่ง
เยื่อเนียนๆแม่งรุดไปต้องเยื่ออย่างเงี้ย
เหมือนเยื่อหย่อนเยื่อหย่อนเนี่ย
ขี้ข้างบวมแน่
สบายเลยนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับ
พอลูก
หมุน
ต้องเริ่มไปโมงครึ่งอ่ะ
หมุน
จะไปโมง
เริ่มบ่ายโมงเหรอหมุนเดินไปข้างหน้า แล้วยกขึ้น
ยังบมไม่ใช่เที่ยงหลัง
เสียวโตเข้าวะ
ฟังอ่ะ กูบอก
ฮะ
เห็นขนมปังมีน้อย
มาดูดิขนมปังเนี่ยได้ที่พึ่งน้อยมา ได้แบบอีมาเลยอ่ะจริงๆจะเอาอีกแบบหนึ่งไงแบบนี้มันอย่างเงี้ย
โลเท่าไหร่
ถึงร้อยห้าบาท
ฮะ โอ้ยเชี่ย ถุงละร้อยห้าบาทใหญ่
เปรี้ยวมากเลย
ฟันหล่อ
Hello.
ตัวนี้ของน้ำชัย หนึ่งเจ็ดหก
แปดแปด
เอาเท่าไหร่ลูก
แปดแปด
เอาแปดแปดเนาะ
แปดแปดนะ
เอาแปดแปด
เอาแปดศูนย์
แต่ยังโอเคอยู่แปดแปดแต่ยังพอสู้ไหวอยู่
อ่ะตัวนี้ทีมงาน แฟมิลี่ หนึ่งหกหก
เดี๋ยวจะจ้า
ดูเมืองเขากัน เมืองเขาเขาขับรถอะไรเขา
ตัวนี้ของนะ สองเจ็ดแปด ตอนนี้ทีมงานพี่ไก่นะครับ หนึ่งสองหก ตอนนี้ทีมงาน แฟมิลี่ นะครับหนึ่งเจ็ดแปด ส่งการครับ
หนึ่งเจ็ดแปดอ๋อ
แล้วมันจ้างตัวแรก น้อย น้อยอ่ะ
ไปคุยเลยพี่ทางเจ้า
มันเข้าไปนะ
ครับ
ไม่พอ
พอที่ใช่ มันน้อย โอ้ยลุ้น ลุ้นนะลูก
สายสองสายสองสอง
โอ้
ไป
จุ่มอีสิโอ้จุ่มอีจุ่มอีไหนมาจุ่มอีสิ
ตัวนี้ทีมงาน แฟมิลี่ นะครับ สองหนึ่งเก้า
เวลา
ตอนนี้เหลือสองนาทีนะครับ
ลอยไปไหน ใครโดนอ่ะ
ไม่มีใครโดน
ถ่ายทำไม